อรุณสวัสดิ์วันนี้จะมีอะไรดี อรุณสวัสดิ์ด้วยเสาวรสจ้า ไม่ได้อยู่ในซุ้มเสาวรสเราก็มีเสาวรสตามข้างทางนะจ๊ะ ขึ้นดกมากดกกว่าที่เรือนเสาวรสเสียอีก ดูสิดูสิ ดูนะ 1 2 3 4 5โอ้ยนับกันไม่หวาดไม่ไหวค่ะ นับกันไม่หวาดไม่ไหวไม่พอนะคะ ดูลูกโตมากเทียบกับมือตั๊กแตนนะคะดูสิ นี่ แล้วก็ดูนะคะนู่นก็เป็น นั่นก็กำลังเป็น ไหนอีกไหนอีก นู่นที่เป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ก็คือดอก ของ เสาวรสจ้า แล้วก็จะเป็นดอกใหญ่ขึ้นดอกใหญ่ขึ้นขึ้นดีขึ้นดี สุดท้ายก็จะเป็นลูกอย่างนั้น ดูนะคะ โอ้โห ความฟินของเสาวรสที่นี่ค่ะ ความเยอะของเสาวรสที่นี่ นี่นะคะ รออีกประมาณเดือนนึง เขาก็จะ เหลืองหรือไม่ก็แดง ดูท่าทางนะคะ ดูก้านมันแดงๆ ก็น่าจะเป็นลูกแดง อันนี้คือ เพิ่งเป็นลูกครั้งแรกนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าต้นนี้น่ะสีอะไร แต่ที่รู้ๆว่ามันแข็งแรงมากแล้วดูสิ ต้นเนี่ย นอกจากแข็งแรงแล้วยังแผ่กิ่งก้านสาขาไปเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นเสาวรสก่อนถึง ป้ายสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ ถ่ายให้รูป ถ่าย ให้เห็นความฟินนะคะ ดูสิคะ นี่พอเราเข้ามาที่สวนนะคะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาค่ะ เราก็จะมาจ๊ะเอ๋เสาวรสเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพียบเพียบ อันนี้เป็นต้นที่ ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดนะคะ ก็คือว่าไม่ตั้งใจจะให้อยู่ตรงนี้หรอก ให้อยู่ตรงอื่น แต่ไม่รู้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ก็ปล่อยเลยตามเลยค่ะ ปล่อยเข้าไป อยากเกิดก็เกิดไป รอดูลูกต่อไป โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ บ๊ายบายจ้า